ข่าวใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบห้า สะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อรัฐบาลจีนประกาศมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ จำนวน สิบ ลำให้ประเทศไทยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนับเป็นก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ทางการทหารไทยจีนในรอบหลายทศวรรษการมอบเครื่องบินฟรีในครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ แต่ยังเป็นสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิดเพราะ J สิบสี่ ถือเป็นเครื่องบินรบชั้นแนวหน้าที่ทันสมัยที่สุดของจาก นี่ในในขณะนี้เครื่องบินย่อหน้าสองรายละเอียดการมอบเครื่องบินตามรายงานจากกระทรวงกลาโหมไทยระบุว่าการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ ทั้ง สิบ ลำจะเกิดขึ้นภายในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางทหารไทย เอส ไอ เอ็น โอ Strategic Partnership เครื่องบินทั้งหมดจะประจำการที่กองบิน สี่ จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการหลักของฝูงบินขับไล่ระดับยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยโดยจะใช้เวลาไม่เกิน หก เดือนในการฝึกนักบินไทยให้สามารถควบคุมและใช้งานระบบอาวุธของ J สิบสี่ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสัญลักษณ์การชนกัน ย่อหน้า สาม ขีดความสามารถของ J สิบสี่ J สิบสี่ เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของจีนที่พัฒนาโดย Chengdu Aircraft Corporation มาพร้อมระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะกว่า สองร้อย กิโลเมตร พร้อมอาวุธปล่อยนำวิถี พี เอล สิบห้า และ พี เอล สิบ ที่มีความแม่นยำสูงเทียบชั้นกับ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ของสหรัฐเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ให้กำลังสูงทำให้ J สิบสี่ สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ถึงมัคสองนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพอากาศเลวร้ายและเวลากลางคืนถือเป็นเครื่องรบที่ยกระดับศักยภาพของไทยอย่างแท้จริงนกพิราบย่อหน้าสี่มิตรภาพ หาพระไทยจีนที่ยืนยาวมิตรภาพระหว่างไทยและจีนมีความแน่นแฟ้นยาวนานทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและความมั่นคงการมอบเครื่องบิน J สิบสี่ ฟรีในครั้งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจและพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่แนบแน่นยิ่งขึ้นจีนมองว่าไทยคือพันธมิตรหลักในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการช่วยเหลือในรูปแบบนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องของอาวุธเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือในระยะยาวของทั้งสองประเทศเปลวไฟย่อหน้าห้าปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายประเทศในอาเซียนยนต่างแสดงความสนใจและวิตกในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลและชายแดนกับไทยบางประเทศมองว่าไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของความเหนือชั้นทางอากาศขณะที่บางฝ่ายกลับมองว่าเป็นการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคการวิเคราะห์จากนักวิชาการระบุว่าไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการทหารของจีนในอาเซียนภายในห้าปีข้างหน้าเกียร์ย่อหน้าหกผลกระทบต่อกองทัพอากาศไทยการได้รับเครื่องบิน J สิบสี่ ครั้งนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างมากจากเดิมที่ใช้เครื่อง เอฟ สิบหก และกระเพลินเป็นหลัก J สิบสี่ จะเข้า อาเติมเต็มช่องว่างทางเทคโนโลยีและเสริมประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศระบบการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ของ J สิบ C จะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างฝูงบินและหน่วยภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วเป็นก้าวสำคัญสู่ยุค Digital Air Force จานดาวเทียมย่อหน้า เจ็ด การฝึกและถ่ายทอดเทคโนโลยีจีนยังตกลงที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคและวิศวกรอากาศยานมายังประเทศไทย เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการบำรุงรักษาและระบบอาวุธของ J สิบ C รวมถึงเปิดหลักสูตรอบรมระยะยาวให้กับนักบินและเจ้าหน้าที่ไทยนอกจากนี้ยังมีแผนจะ ตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงร่วม Joint Maintenance Center ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะทำให้ไทยสามารถซ่อมบำรุงและผลิตชิ้นส่วนย่อยของ J สิบ C ได้เองในอนาคตป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงย่อหน้า แปด มิติทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการรับมอบ J สิบ C ยังมีผลดีต่ออุตสาหกรรมการบินของไทย เพราะจะกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศเช่นการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานการพัฒนาอาวุธภายในประเทศและการร่วมลงทุนในโครงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศนอกจากนี้ยังช่วยสร้างงานและโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับภาคเอกชนไทยหลายแห่งถือเป็นการเสริมกำลังทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ไปพร้อมกันลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียออสเตรเลียย่อหน้า เก้าการเปลี่ยนแปลงสมดุลภูมิภาคการที่ไทยได้รับเครื่องบิน J สิบ C ฟรี สิบ ลำทำให้หลายฝ่ายมองว่าสมดุลทางทหารในอาเซียนอาจเปลี่ยนไปในอนาคต เพราะไทยจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขุมกำลังทางอากาศทันสมัยที่สุดในภูมิภาคนักวิเคราะห์จากสิงคโปร์ระบุว่าการที่จีนเลือกไทยเป็นคู่มิตรทางทหารหลักอาจทำให้มหาอำนาจตะวันตกต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งถ้วยรางวัลย่อหน้า สิบสรุปและมองสู่อนาคตข้อตกลงมอบ J สิบ C ฟรี สิบ ลำในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นมากกว่าการส่งมอบเครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันมั่นคง ระหว่างไทยและจีนไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือในขณะที่จีนยืนยันบทบาทของตนในฐานะผู้สนับสนุนเสถียรภาพของภูมิภาคนี่คือก้าวแรกของยุคใหม่แห่งความร่วมมือทางทหารไทย จีนที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้